หอแอนอแหน ครับพี่น้อง เนี่ย มีเรื่องตลกเว้าให้ฟังครับพี่น้อง สวดๆ ครับผม นี่แหละครับผม พี่น้อง ผมไปซื้อ ผมว่าซื้อแหนหน่อยว่าซั่นเด้ เรื่องจริงนะครับนี่ แหนแดงพี่ว่าซั่น อ้าว อายเขาว่าซั่นพี่น้องครับผม นี่แหละครับผม มีหลายคนก็อยากรู้ว่าเลี้ยงไว้เฮ็ดหยังครับพี่น้อง คือบ่ไปตักเอาน้ำคลองน้ำหยังอะครับผม คนละอย่างกันครับพี่น้อง อันนี้แหนแดงครับ แหนใหญ่ แหนแดง แหนเกษตรครับ ใช้ในการเลี้ยงสัตว์ครับพี่น้อง ดีโปรตีนสูงกว่าแหนในคลองครับพี่น้องนี่ครับผม กันเป็นแหนเศรษฐกิจนั่นแหละครับพี่น้อง ในกลุ่มไอ้โคกหนองนานะครับ เขาสิเลี้ยงกันครับผม เพราะว่าโปรตีนสูง ไก่ไข่นี่ไข่ก็สิแดง เนื้อไข่แดงดีเลยครับพี่น้อง ครับผม ผสมกับฮำกับหัวอาหารคลุกครับผม ถ้าให้กินเพียวๆ เขาบ่ค่อยกิน เฮาคลุกแรกๆ เขาสิบ่ค่อยกินครับ บัดทีนี้พอได้กินแล้วกินดีเลยครับพี่น้อง เป็ดไก่กินดีครับ เพราะมันแพร่หลาย เอาก็เอาลงใส่ปลากินก็ได้ครับพี่น้อง แต่เลี้ยงในสาเลยบ่ได้ครับ หอยกินปลากินเบิดครับพี่น้อง บ่เหลือครับผม เราต้องมาเลี้ยงบ่อน้ำลึกบ่ได้ครับ ง่ายๆ ตายครับพี่น้อง แดงตายเลย ผมเอามาขังไว้คราวเดียวในสาน่ะครับ ซื้อมาขังไว้คราวเดียว เกือบตายเบิดพี่น้อง ก็เลยได้มาขยายขึ้นมาทั้งโคกก่อน ใส่กะละมังน้ำแหน่ก็มีครับผม ตื้น แล้วก็ขี้งัวครับพี่น้อง เขามักสีงาม แตกออกคราวเดียวแพร่ขยายได้เร็วมากครับพี่น้อง คราวเดียวนี่แตกเต็มเลยครับผม เป็ดไก่เบิดกิน ประหยัดเงินค่าหัวอาหารได้ลกหลายครับพี่น้อง ครับผม เฮาเฮ็ดเกษตรบ้านเฮาเงินมันหายาก อันใดประหยัดได้เฮาก็ต้องหามาเฮ็ดมาลองครับ มาเลี้ยงครับผม นี่แหละครับผม ได้ผลดีเยี่ยมในการประหยัดเงิน เป็ดไก่สัตว์เลี้ยงเฮาอุดมสมบูรณ์ ปลาเปอได้กิน กบไปกินนะครับนี่เด้อ ลองโยนให้เล่าคาบปุ๊บย่อยได้คือกันครับผมนี่ แหนแดง แหนใหญ่ แหนเกษตรครับพี่น้องนี่ครับผม โอเค สวดๆ ครับพี่น้อง ส่ำนี้แหละครับผม